ถูกมากเลยนะ มันใหญ่มากเดินไม่ไหว ไม่โดพิม So Pim ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ Premium Outlet ใกล้ๆกับโตเกียวค่ะ มาไม่ยากเลยและที่สำคัญนู่น ตอนนี้เห็นไม่ชัดนะ แต่นั่นคือฟูจิซังค่ะ ที่นี่คือ Gotemba Premium Outlet นั่นเอง วันนี้เราไปช้อปปิ้งกันดีกว่าไป
สวยนะที่นี่อ่ะ
สวยมีมาหมดเลย นี่ดูฝั่งนี้ฟูจิ เห็นไหม เห็นฟูจิไหม
ฟูจิ ไอ้ฟูจิ
ตอนนี้เมฆบังอยู่ แต่ตรงนั้นคือฟูจิซังค่ะ
โอเค
คือพอมันเป็นวันหยุดยาวนะ คนแบบบางร้านอะไรอย่างเงี้ยร้านที่แบบดังๆ แบรนด์ดังๆอะไรคนก็ต่อแถวเยอะเหมือนกันเนาะ แต่ที่นี่กว้างค่ะ ก็มันแต่มันดีตรงที่เขาจะแบ่งเป็นโซนแบบของ luxury ของแบบ casual หน่อยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเดินง่ายนะ ใครสไตล์ไหนก็สามารถไปเดินตรงแถวนั้นได้เลย อันนี้ถูกมากเลยนะ
อืม
9,000 เยนอะ 3,000 ได้มาแล้ว
何これ。
บูสสำหรับใส่ในหิมะจ้ะ
อ๋อ ป่ะ
ถูกมากเลยนะ
อะไรนะ
9,000 เยน ไม่ถึง 3,000 บาท
อ๋อ
ถูกมาประมาณ 1,600
อ่างหงเนาะ
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินกันไปที่ West Zone นะคะ โซนนี้จะเป็นโซนของ luxury นะ พวกแบรนด์ high-end ทั้งหลาย ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ป่ะ ป่ะ เวสต์โซนนะ
West Zone นู่น เดินไปหาฟูจินู่นเลย
うまいな。これ。
ดีมาก ตรงนี้นะคะก็เป็น high-end ต่างๆนะ Fendi Celine ตรงนู้นมี Balenciaga ด้วย
อืม
มี Bulgari ด้วยนะ กุชชี่ มันใหญ่มากเดินไม่ไหว
いや、ちょっとでかすぎるな。
แล้วการมา outlet ที่นี่นะคะ ก็ไม่ได้ยากเลยนะ ก็เดี๋ยวพิมพ์จะลงวิธีการมาอยู่ในรายละเอียดของคลิปไว้ให้นะคะ ใครอยากเข้าไปดูก็เข้าไป เช็คข้อมูลได้เลย ด้านในที่นี่นะคะก็จะมี food court นะ
ฟู้ดคอร์ท
ชื่อว่า Food Bazaar นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไรให้กินบ้างไป
อร่อยไหมครับ
โอเคนะ ไม่เหมือนข้าวมันไก่บ้านเรามันเป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์
อ๋อข้าวมันไก่สิงคโปร์
มีโดลเช่คาบาน่า ก็ Gotemba Premium Outlet นะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าใครมาโตเกียวแล้วอยากมาเที่ยว outlet ใหญ่ๆ แล้วมีของแบบแบรนด์เนมหรือแบรนด์ใหญ่ๆ เยอะๆ ราคาถูกๆในที่นี่ก็ถือว่าถูกมากนะคะ พวกแบรนด์ luxury อะไรอย่างเงี้ย แบรนด์ luxury ต่างๆ ก็ครึ่งราคาอะไรเงี้ยก็มี ก็เดี๋ยวพิมจะ tag location ไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ รอบหน้าไปเที่ยวไหนมาอีกก็จะมาทำวิดีโอให้ดูอีกค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย